ได้กลับมาอีกแล้ว ที่ไม่ได้มาเล่นงานก็เพราะว่า น่าจะแตก น่าจะแตก ใช่น่าจะแตกเลยแตกเป็นลังสีเลย ต้องเอาไปซ่อมก่อนโอเคแต่ซ่อมเสร็จแล้วก็เล่นได้ปกติ แต่ว่ามันจะลื่นๆหน่อยเพราะว่า มันเพิ่งเล่น นี่มันเป็นตัวใหม่แล้วเหรอแต่ไม่เอา ยังเล่นออบบี้ ไม่ เล่นอย่างอื่น เอาล่ะนี่แหละออบบี้นี้ มันจะติดลิขสิทธิ์ไม่รู้ เดี๋ยวเล่น Obby Tower เวียดนาม เวียดนาม โอ้เวียดนามอ่ะ อะไรเนี่ย มันมีเพลงไหมลองเปิดกันเอาสิเพลง มันมีไหมไม่มีหรือเปล่า ไม่เห็นมีเลย มา ลืมการ wall hop เลยมา wall hop ตรงนี้ อะไรอ่ะ โอเค นี่เคยเล่นแล้วไม่ต้องบอกก็ได้ว่าเคยเล่นไหมอันนี้เคยเล่นแล้ว อันนี้เคยเล่นแล้วแต่ว่ามันอัปเดตใหม่โอเคอันนี้เล่นไม่ได้เพราะมันสูงเกิน อันนี้คือ อ๋อนี่ไง obby จริง obby ของแท้เลยเอาเนี่ยเห็นไหมมันจะทำไม่ค่อยได้เพราะว่ามันเพิ่งมาทำ เอาอะไรเนี่ยทำไมมันเป็นอะไรเนี่ยทำไมมัน wall hop ไม่ได้เพราะว่ามันเพิ่งเปลี่ยนหน้าจอใหม่นะคะก็ยังใช้ไม่ถนัดด้วย เห็นไหมมันใช้ไม่ค่อยถนัดเพราะว่า มันอ้าวนั่นไงคนนั้นตกลงมาเลย เพราะว่าเขา obby แบบ นี้ไม่เป็นแก มันจะตกมันจะตกมันจะตก ไป อ้าวจะตกแล้วจะตกแกจะตก ไม่มีคนเวียดนามมาเล่นเลยอ่ะ เหมือนว่ามันไม่ค่อยดังวะมันน่าจะไม่ค่อยดัง เฮ้ย มันปีนไม่ได้เนี่ยมันมองเขาไม่ค่อยเป็นแล้ว เพราะมันนานแล้วมันนานเกินไหมเนี่ยมันไม่ได้เพราะว่า มันไม่ได้แล้ว โอ้ยตกเลยเนี่ยโอ้ย อ้าว อะไรเนี่ย อ๋อเกิดไม่อยู่แล้วเนี่ยเล่นไม่ได้ มันเล่นไม่ค่อยได้เนี่ย เพราะว่ามันเป็นแบบนี้แหละ อันนี้มันยังอยู่นะเนี่ย ไอเพื่อนฉันมันยังอยู่ แต่ว่ามัน อะไรไม่รู้ มัน อะไรเนี่ย มันก็เล่นเหรอ มันเล่นอะไรไม่รู้ มันนี่ นะมันนี่มันนี่มาเล่นมามันนี่มีหน้ามันนี่อะไรเนี่ย ฮะ นี่ไง รหัสที่มันอยู่ในคอม รหัสนี้ไงที่มันอยู่ในคอม นี่รหัสนี้มันอยู่ในคอม โคตรเกรียน โอเคฉันจะไปเล่นในคอมด้วยสิ ฉันต้องไปเล่นในคอมด้วย จัดของก่อน โอ้ยว่าอะไรเนี่ย โอ้ย มีแต่ของเต็มไปหมด เอาทิ้งก่อน เอาเองหมดก่อน อะไรเนี่ย โอเค เอา อะไรเนี่ย ทำไม่รู้แล้วเนี่ย ตอนนี้มันเอาอะไรมาใส่ไม่รู้เฮ้ย โอเคเสร็จเรียบร้อย โอ้ยอะไรเนี่ยแล้วเมาส์หายไปไหน โอ้ย แล้วมาสารแหนตรงนี้ได้ไงเนี่ยเอาลูกกล่องทับอีก เปิดคอมก่อน อะไรเนี่ยปิดคอมเฉยเลย ไปรอมันก่อน มันกำลังเข้าอยู่ มันกำลังเข้าคอม แต่ไอ้กันมันไม่เล่นอะไรแล้วเหรอเนี่ย ดูไอ้แม็กก่อน ไอ้แม็กมันไม่เล่นอะไรเหรอ เอาไอ้แม็กก็ไม่เล่นนี่ อันนี้มันเป็นอะไรอ่ะ โอเครอมันก่อนเพราะว่ามันนานมาก แทบจะโคตรนาน โอเคมันมาแล้ว โอ้ยอะไรเนี่ยแล้วเมาส์มันก็พันกันอีก อะไรไม่รู้เนี่ย โอ้ย โอเคกำลังเข้า Roblox ก็รับตำแหน่งเลย มันพูดถูกแล้ว เดี๋ยวมันก็เข้าเนี่ย มันกำลังเข้าเลยมันกำลังเข้า เดี๋ยวมันเข้าอันนี้ไอ้มันนี่เวิร์บกีพีกาดีเดโบบดีดาบดีดูดบดีดูกเด อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ยแล้วมันเข้าอันนี้เฉยเลย นี่ฉันจะเข้าพร้อมกันเพราะว่า ฉันเพิ่งไปกดติดตามมัน เลยฉันต้องเข้าอันนี้เดี๋ยวมันเล่นเดี๋ยวดูมันเดี๋ยวดูมันเดี๋ยวมันก็เล่นเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดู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 มันดูมันเดี๋ยวมันก็เล่นเดี๋ยวดู เดี๋ยวดูมันก็เดี๋ยวดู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  เห็นไหมมันไปเลย ถ้าเพิ่งเข้ามา อย่า ไม่เอา ดูดูดูนี่เห็นไหมมันเล่นแล้วเนี่ยมันเล่นมันก็ต้องกดเข้าตามไปเนี่ยโอ้โห ตัวกระจอกมากเลยเอ้ายังไม่ได้เปิดไฟนี่หว่า เอาแล้ว เอาอะไรเนี่ยเอา เฉยเลยยังไม่มีตัวอะไรเลยไม่มีการ์ดด้วยไม่มีการ์ด ยังไม่ได้เป็นคนกระจอกงูนะเป็นบ้าเฉย อะไรเนี่ย นี่ไงมัน รู้ไหมทุกคนแล้วตอนที่เล่นในโซซามน่ะแล้วฉันฟาร์มตังใน map นี้แหละแต่ว่ามันไป 1B แล้วใช่มันไป 1B แล้วแต่ว่าที่จริงอ่ะคือฉัน rebirth ไปแหละ แล้วฉันนั่นก็ไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลย เนี่ยเห็นไหม แต่มันยังไม่ได้เข้าเพราะว่ามันเข้าโคตรนานเลย แล้วมันมีอะไรทับอยู่ไหมเนี่ย ถึงขยับยากขนาดนี้ อ๋อมัน โอเค นี่ไง เฮ้ยมันยังเห็นคนเข้ามาไหมมันจะเห็นคนเข้ามาไหมเนี่ยลองเอารหัสนี้ไปเอาอะไรเนี่ยอะไรอ่ะ เอาทำไมมันไม่ไปล่ะทำไมรหัสนี้มันไม่ไป เอ้ยมันเป็นอะไรเนี่ย มัน ก็คุมยากอย่างนี้ อะไรเนี่ย มันเกี่ยวอะไรเนี่ยเอาผิดด้านเฉยเลยเอาผิดด้าน มันนี่ว่ามาเกมกันไม่กันแม่โบมันเข้าไม่ได้อะมันเข้าไม่ได้มันก็จะไม่เห็นหน่อย มานี่ว่ามากินมีกันมีกันแว่โวมาเกมกันมาเกมกันมานี่ดิคันดี ตัวแพ้เซดาแบบตัวน้ำโนวิ เนี่ยอะไรเนี่ย โอ้ยนี่เอาทำไมมันไม่เดินอ่ะ อันนี้มันทำไมมันไม่เดิน เดินไปสิทำไมมันไม่เดินล่ะ นี่รหัสเก่าเลย รหัสโคตรเก่า นะมันไม่เห็นใครเลยมันต้องเตะคนคนหนึ่งออกนะ ใช่เนี่ย คือแบบถ้ามันตกน้ำปุ๊บอะมันก็จะไม่มีทางเลยว่าเราจะไปเห็นไอ้นกฮูกแมวได้ มันไม่มีทางที่จะไปเห็นได้เพราะว่า มัน ตกน้ำปุ๊บ มันจะอะไรเนี่ย ในรหัสคอมมีคนมาให้ ตัวนี้ตัว อย่างไม่รู้ เอามาอย่าเพิ่งเอาไปก่อน เอาแล้วมันไม่เอาเรายังไม่ทำอะไรเลยแล้วมันยังไม่ เอามานี่เบอร์มากินไม่กันไม่กินแม่เบอร์มานี่เนี่ยมานี่เนี่ยมานี่เนี่ยนี่ อันนี้มาเลเซนะมันจนโนวิวนะนี่นี่นั่นนะนั่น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 นี่ อามานี่โหว่า ว่าซาโบมากินนี่นั่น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  โอ้ยทำไมตัวใหญ่มากเลย มันไม่มีอะไรเลยเนี่ยตอนกลางคืนอ่ะมันจะมีแซมมี่ออกมาเว้ยแซมมี่ออกมาบอกว่า เราต้องการผู้เล่นนะ แฮมช็อต บอของเราเราต้องออกไปคนหนึ่งมันถึงจะได้ คิวหนึ่งแถวอ่ะโอเค เรารู้แล้วว่าต้องทำยังไงเห็นไหม อันปาลีบาเบล นูไปฉันนูไป นูไปเราตัวตี เอไม่ได้แบนแบนเลย เราไม่มีไอตัวนี้สักทีเนี่ย เห็นไหมเราไปไม่ได้เลยเพราะว่า เนี่ยเรามีไอตัวอเลโชยังเรายังไม่มี เรายังไม่มีอเลโช เลย เราก็จะรีเบิร์นไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีอเลโชแต่ที่จริงเรามีแล้ว อังเลโช อังเลโช อังเล ไอ้มันไม่เห็นได้อะไรเลยเดี๋ยวเลย ฮะทำไมส่วนวันนี้เขาเป็นลาวา เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ อาปาริบาเบนเร็วเอาไป โอ้ย อุตส่าห์เพิ่งเปลี่ยนหน้าจอใหม่ตกซะแล้ว ไง เตะเอาออกดี มันเตะอันนี้ออกดีกว่า แต่ที่จริงมันไม่ได้ทำอะไรเลย แซม นี่แซมผมนี่เอาเซิร์ฟเต็มอ่ะต้องออก เอาเข้าได้แล้วเพราะว่าฉันออกอ่ะ เอาแล้วฉันจะไปเล่นอันไหนได้ล่ะ มันก็เลิกเล่นแล้วเนี่ย โอ้ยไม่เล่นเลยเนี่ยไม่เล่นไม่เล่น แอไม่แน่นะคือกันนี่แอมโยอันเซ เอนี่นี่แอมนี่เวิร์มันกันไม่กันไม่กันแน่เวิร์วันนี่นี่น่านี่นี่กันนี่นี่ก็ที อันนี้วันนี้เรนามาโจนันโนวิวนี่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 มันนี่กันดี มันนี่โบมากินนี่กันนี่กันแน่โบโบเดดดาวดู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 กันดี อันนี้มันแน่เซดามากันโนวิว กันดี นี่ฉันมีรถถังหนึ่งตัว ของจริงนาฬิกาที่กูใส่อยู่เรียกว่าโก เย ว้า ตกอะไรไม่เป็นไรเลย เราตกน้ำอะอะไรเนี่ยทำไมในคอมมันเกิดอะไรขึ้น เอาไม่เตอะ เอามานี่เวิร์มาเก็บมาเก็บมาเก็บแม่เวิร์มาเดี๋ยวนี้ เห็นไหม มันจะจมน้ำตาย มันก็งงอยู่เอ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้ไอ้นั่นไงเห็นไหมตกน้ำปุ๊บตายปั๊บเลย นี่ทำไมมันเหมือนในอันนั้นเลยอ่ะ เฮ้ยมันลงไปดูไอ้แมวนกฮูกไอ้แมวนกฮูกมันไม่มี มันไปดูไม่ได้แล้วเพราะว่ามันมีไอ้นี้อยู่แล้วเราตกน้ำปุ๊บอะ เราก็จะตายเลยแล้วมันไม่สามารถ เฮ้ยเราต้องลงไปใช่ไหมเนี่ย แต่ฉันไม่อยากลงเลยอะถ้าฉันลงไปฉันก็ตายอยู่ดีสิ โอ้ยเห็นไหม16 ล้าน มันไม่มีอะไรที่ต้องพูดเลยนะไอตัวเหลือง อะไรเนี่ยแล้วใครรวยที่สุดเนี่ย คนที่เนี่ยเกือบตกแล้วเกือบตก เกือบตกนะถ้าตกนะอดดูเลยนะถ้าตกนะอดดู ไม่ อะไรเนี่ยฉันมีการ์ดอันนี้ด้วยเนี่ย จังซาลาฟูคาคามาลามาเลล่ะ ฉัน จิราฟลาเซเลเซแล้วแต่ฉันยังไม่มีไอตัวนี้ ฮาลาเลโลฮาลาลา ไอกอลี่อดกันเลยเลยไวเลยเอาเอิญออกเกมนะฮะ อามานี่เวิร์มากินเลยกันเลย โอ้ยโอ้ยเจ็บ โอ้ยทำคลิปแค่นี้แหละเพราะว่า มันทำอะไรไม่ได้เลยโอ้ยโอ้ย ตกไปหลายครั้งแล้วเนี่ยออกเลยไม่ออกเลยออกเลยออกเลย แม่คลิปมันไม่ค่อยยาวเพราะว่า มันเพิ่งทำหน้าจอใหม่เนี่ย เฮ้ย